เลี้ยงแล้วเราบ่ลุง
ถ่านใช้อยู่สวนของป้าแตงก็หมดพอดีเด้อจ้ะ
เต็มเตาบ่ เอา
มื้อนี้ก็มาเบิ่งว่าวิธีการเรียงไม้ลงเตาเนาะ
สิได้เผาติสนะ
ลุงอันเพิ่นเรียงแบบใดเนาะจ้ะ คลิปที่แล้วก็พากันขนฟืนมาใส่เตาเนาะ มื้อนี้ก็เอามาเรียงใส่เตา มื้อนี้ลมแฮงแฮงค่ะ ลมกะแฮงหนาวกะหนาวเนาะ ส่วนมากมีแต่ลุงอันเฮ็ดเด้อจ้ะ ป้าแตงบ่เป็นคนเฮ็ดดอก เทิงเป็นคนตัด เทิงเป็นคนเรียง เทิงเป็นคนขนเนาะ แม่นหมดเลย ลุงอันเฮ็ดผู้เดียว
เผาใส่ต่อบ่นี่
ป้าแตงก็เนี่ยจ้ะ เป็นคนแบบจับกล้องถ่ายโน่นนี่นั่นให้เบิ่งนะคะเนาะ
ต่อ ตัวดำๆนี่ไหม ใส่อีกพัน
วิธีการเรียงไม้เฮาก็เรียงตามลายหยังก็คือนี่ลายตั้งเนาะ ลายตั้งเนาะ เฮาก็ตัดไม้ให้มันได้ขนาดกับเตานะจ้ะ สูงต่ำสูงต่ำก็บ่เป็นหยัง พอได้มาแล้วก็มาเรียงเอาท่อนใหญ่ลงไปก่อนนะคะ เรียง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 จนว่า อ่า ไม้ในเตาเต็มนะคะ จะน้อยก็ได้ จะใหญ่ก็ได้เด้อจ้ะเด้อนะคะ อันใดที่มันน้อยหลายเฮาก็ไว้ข้างเทิงนะคะ อันใดมันใหญ่ๆเฮาก็เอาไว้ก่อนเนาะจ้ะ นี่แหละจ้ะก็เป็นการเรียงไม้ใส่เตา อันนี้ที่สวนป้าแตงใส่ก็ใส่แบบนี้ละจ้ะ อืมนะคะ ไม้ที่ได้นี่ก็เป็นไม้อยู่ในสวนนั่นแหละค่ะ เพราะว่าสวนป่าป้าแตงก็ปลูกไว้นะคะเนาะ ปลูกไว้ ไว้ถ้าใช้ประโยชน์แบบนี้เลยจ้า ค่ะ พอถ่านเฮาหมดเฮาก็ไปเลาะ งามันที่มันแบบมันใหญ่แน่น้อยแน่นะคะ เลาะลงมาเนาะ ก็เอา ไม้ที่เฮาเลาะเฮาตัดแต่งกิ่งลงมาเนี่ยค่ะ มาไว้ถ้าเฮ็ดถ่านเนาะจ้ะเนาะ เรียงไปเรียงมาก็เต็มเตาแล้วนะคะ ลุงอันน่าจะเรียงไว้ให้เต็มเลยนะคะ อันใดที่บ่เต็มเพิ่นก็จะไปหามาใส่ให้มันเต็มเนาะจ้ะ
พ่อหยังล่ะนี่ หนูอีก
อยู่สวนป้าแตงนี่ก็จะใช้ถ่านกับใช้ฟืนเด้อค่ะนะคะ บ่ได้ใช้แก๊สใช้หยังในการหุงหาอาหารดอกจ้ะ ใช้แต่ถ่านใช้แต่ฟืนหลายจนว่าหม้อนี่ดำปิดปีหมดเลยจ้ะ แต่ว่าก็ดีอยู่อย่างค่ะ ประหยัดรายจ่ายในการซื้อแก๊สค่ะ
เฮาก็บ่ต้องไปจ่ายเงินกับค่าแก๊สหรือค่าอย่างอื่นเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ใช้ของที่อยู่ในสวนเฮามีนี่ล่ะจ้า
เดือนเดือนหนึ่งก็ลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปได้หลายเติบจ้ะ หลายขนาดไหนจนซุมื้อนี้บ่รู้ว่า ราคาต่อถังเขาเจ้าซื้อขายกันอยู่ขนาดไหนเด้อจ้ะเด้อ เว้าเรื่องราคาแก๊สเนาะ กลับมาเบิ่งเตาถ่านเฮาคือเก่านะคะ ลุงอันเพิ่นก็เรียงใกล้จะเต็มแล้วนะคะ เรียงไปเรียงมาก็จะเต็มแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเรียงไม้เนาะนะคะ ขั้นตอนการเผาถ่านหรือว่าเฮ็ดถ่านออกมาใช้นี่มันก็มีหลายขั้นตอนอยู่จ้ะ
พอส่ำนี้ก็เผาได้บ่ลุง เอาเต็มๆเลย เดี๋ยวซื้อไม้น้อยๆมาใส่รถเนาะ <laughs> โอ้ยก็จะแม่นดูแม่นมันเนาะ
สองสามตัวนี้ก็มานำดีดีจ้ะ
ว่าจะได้กินหนูเถาะ
บ่ว่าเราสิเข้าสวนเข้าป่าหรือว่าเฮ็ดหยังนี่เพิ่นจะมานำตลอดเนาะค่ะ
ปวด ปวด
มีอยู่ในสวนก็ประมาณอยู่เจ็ดตัวเด้อจ้ะ
มัน
น้องหมาอยู่สวนป้าแตงเนาะ
พ่อหยังเดี๋ยวนี้
นี่เพิ่นกำลังมาหาหนู ได้กลิ่นหนูนี่เป็นบ่ได้เลยค่ะ ต้องดมต้องคุยต้องเคลียร์ต้องหาเนาะจ้ะ ได้บ่ได้อีกเรื่องหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นหมาอยู่สวนป้าแตงเด้อจ้า
เห็นนี่เป็นขั้นตอนที่สองเนาะ ขั้นตอนแรกก็เป็นการตัดนะคะ ตัดไอ้ตัดแต่งกิ่งไม้ล่ะ เอามาตัดตัดตัดเป็นท่อนๆแบบนี้เนาะนะคะ อันนี้ขั้นตอนที่สองเด้อนะคะ ขั้นตอนที่สองก็เรียงไม้ใส่เตาเนาะจ้ะเนาะ เรียงประมาณว่าให้เหลือช่องว่างน้อยที่สุดเนาะค่ะ หม้องใดมันเป็นช่องว่างเราก็หาไม้น้อยๆนี่ลงไปเสริมไปยัดไปแหย่ให้มันเต็มเนาะจ้ะ ให้มันเหลือช่องว่างน้อยที่สุดเนาะค่ะ มันจะดีสำหรับการเผาถ่านเราเนาะค่ะเนาะ
เรียงได้แบบนี้เราก็สุดท้ายลุงอันก็ต้องต้องปิดฝาเนาะค่ะ ปิดฝาแล้วเราจั่งมาจุดจุดเตาอีกเทื่อหนึ่งเนาะนะคะ อันนี้ให้เบิ่งวิธีการเรียงไม้เด้อจ้า
คูณสามเลยบัดนี้เอ้า
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจั่งมาจุดเตามื้อหลังเนาะค่ะเนาะ เพราะมันต้องใช้เวลาหมดมื้อจ้า
ใช้เวลาหมดมื้อในการเผาถ่านกว่าจะได้ถ่านออกมาค่ะ เพราะว่ามันต้องมีการเฝ้าการดูการแลเนาะจ้ะเนาะ
ดูแลควันสีโน่นสีนั่นสีนี่เนาะจ้ะเนาะ แล้วพอแบบเพิ่นเผาหมดแล้วเป็นถ่านแล้วเราก็ยังมีการปิดเตาอีกรอบหนึ่งพู้นเดะจ้า ก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะ เดี๋ยวเราจั่งมาเบิ่งการจุดเตาอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ